สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับเข้าสู่ช่องพี่เต้าหกล้อซิ่ง <coughs> เดี๋ยวเราจะมาดูคันใหม่กันหน่อยครับโอ้ ฮีโน่เมกาครับ แปด อี หรือเปล่าคันนี้ เดี๋ยวถามดูหน่อยที่ เจ้าของมากับใครวะเนี่ย จ้าเอสวัสดีครับ อือภายในสวยอันนี้ แปด อี ไหม
และนี่
แปด อี เอามากี่วันแล้ว
ประมาณเดือนแล้วครับ
ครึ่งเดือนแล้วอยู่ไหนนี่ ลงลงรักบ่ อ๋อ แปด อี ครับภายใน วี ไอ พี อยู่นี่นะ แต่คอนโซลไม่ได้หุ้มครับ แปด อี พนมดงรัก แหมหล่อเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวจะพานั่งรถหล่อสักเที่ยวนะพี่น้อง ก็จะเป็นสไตล์ของเสี่ยอันครับบางฝุ่นมาเต็มครับ ฝาครอบก่อนนอก โอ้ยถ้าได้ไปจอดคู่คันนั้นแจ๋วเลย สเปคเดียวกันครับ กับคันสีชมพูของ เจแม็กขับ แต่คันนั้นไม่ได้ครอบไฟครับไม่ได้เอาไอ้ที่หุ้มไฟนี่มาใส่ สวยงามนะครับแต่ด่วนสองตัวครับ เดี๋ยวเลยอ่ะ วิ่งวิ่งเลยอ่ะ หน้าเลดครับ สุดๆเลยครับไปเดี๋ยวเราขึ้นไปกับเขาสักเที่ยวครับ นั่งรถใหม่หน่อยครับ โอ้ ฝาแฝดเลยได้นี่ อันนี้มูลี่เขาใส่มาอย่างงี้บ่
ใส่มาให้ครับ
โอ้ดีแต่ว่า นั่นนี่บ่แมลง
แม่ครับ
เออ เอามาได้ประมาณครึ่งเดือนแล้ว โอ้ เจ๋วเจ๋วเจ๋ว เหมือนคอยแม็กเลยอ่ะ โอ้นิ่มดีแต่ว่า
ว่ามันอยู่อยู่เลย
ฮะ
ว่ามันอยู่แห้ง
<laughs> ปกติเอามาแล้วแรงก็ไปนี่
แล่นครับ ทีมงาน ตามีครับ
รถผู้ใดวะมากที่บ่
สองร้อยครับ
สองร้อยผู้ใดวะ เพิ่งว่ามันนี่มือแรกวะนี่
แม่นครับมาครับพี่บุ้ง
อ๋อสิหกมามา
ไม่ค่อยเรียนไปโรงเรียน
ไปโรงเรียนแล้วแล้วปกติอยู่ไปโรงเรียนผู้ใดครับ จอด
จอครับบางทีพ่อครับพ่อไปขายลอตเตอรี่
เจ้าของไปโรงเรียนก็จอดครับ คันนี้น่าจะจบมาที่ประมาณเก้าสิบหก
เก้าสิบเจ็ด
เก้าสิบเจ็ดครับ
เพิ่มชุดแต่งไหมครับ
รถมันขึ้นทุกมือเนาะ อ๋อนี่มูลงมูลี่อะไรเขาใส่มาให้อย่างนี้เลย มีภายใน วี ไอ พี ด้วยครับ รถมันราคาไม่แน่นอนนะครับ ก็มันก็ราคามันก็ขึ้นเรื่อยๆ เหล็กก็แพงครับ ใครได้ตั้งแต่รอบก่อนตอนที่รถยังไม่ขึ้นก็โชคดีไปครับ อันนี้มาได้ประมาณครึ่งเดือนแล้ว เรียนไม่ใส่นี่
เดี๋ยวดูตรงหลังครับ
เรียนอยู่ตรงรักเจ้าปีแล้ว อายุอายุเจ้าปีแล้ว
ตอนนี้ เจ็ดปีครับ
สิบเจ็ดปี ป๊าดแม่ซื้อรถดำให้ด้วยวะ แน่นอนเหรอวะ
แต่ก่อนมีแค่ทิก
อ๋อขายบ่
ขายนะครับ
อ๋อขายให้เทคเอาคันนี้ ขายคันเก่าครับซื้อคันนี้ครับ รถบ่ค่อยได้แล่นจอดส่วนมากจอด
แม่นะครับสมัครจอด
<laughs> รถงามบ่กล้าจ้างเลยครับดอก รถบ่มีงวดเนาะ รถบ่มีงวดก็ขับเองก็ดี วิ่งบ้างจอดบ้างครับ ชอบความหล่อก็จะบังๆนิดนึงครับ อยากหล่อก็ต้องทำใจครับพี่น้อง โอ้ โอ้นิ่มดีแต่ว่า แห้งดีวะ
แห้งครับเสื้อสา
<laughs> ฮะ
รอบสา
อันนี้เฟื่องอะไรนี่เก้าสามเก้า
ประมาณนั้นมั้ง
สุดเขา อย่าไปเสือมันหลายเด้อของอูมันร้อน <laughs> เจ้าของอูนี่เจ้าของอูนี่มันร้อน <laughs> แหมอูนี่เขาทำมาสวยครับ ภายในครับ
มาคันนี้ครับ
เอาคันนี้มาแล้วบ่เอาคันนี้คือเห็นมาแต่ทางปุ่น
ไปครับ
บ้านบ้านเขาอยู่ไสคันนั้นโรบคอป
อยู่อยู่สุขครับ
พยุงสุก มาน้ำกันจะคันสามคัน
สามคันครับ
โอ้เอเย็นดี น่าจะทำจาก จันเจ้าครับเนี่ย จันเจ้าดอกแกลด โอ้นิ่มดีมากเลย ระบบแอร์ก็ใช้เป็นโหมดเดิมครับ ธรรมดาเหมือนเดิม ปุ่มเปิดอะไรใช้ได้หมดเหมือนเดิมครับอู้แอร์เย็นดีมากเลยแอร์เย็นเลยเนาะ เย็นจอกดอกลัดจะบันสนอมพอ โอ้ดูแบบขึ้นแบบนิ่มๆเลยครับ เอามาได้เฮ็ดหยังเพิ่มเติมบ่เนี่ย
เอามา ตั้งดำครับ
เอามาตั้งสายดำไหม
แม่นครับ
ธรรมดานั่นนิดๆหน่อยๆเขาก็เอามา เองเอามาทำเองบ้างนิดหน่อย
มันขึ้นซ่าครับ
อันนี้คือเร็วไป
ยังมาสิตั้งยำแรง
อ๋อ
ลงซ่านำ
โอ้ หอนๆเลยครับ มีรถหล่อๆแบบนี้ก็ขับเองดูแลเองมันก็จะดีครับ จ้างคนขับถ้าคนขับดูแลให้ดีก็ดีไปครับ ไม่แนมไปทางหนามขึ้นเหลืองๆว่ะ แนวไหน เบื้องข้างขางโอ้ แนมไปทางหนาขึ้นเหลืองๆอยู่ว่ะ เนี่ยมองไปฝั่งโน้นก็ มันเป็นกับมุมแสงหรือเปล่า สิบเจ็ดปี เรียนอยู่ดงรักมอหยัง
อยู่ปีสองครับทางเชื่อม
ปีสอง ฮะ
ทางเชื่อม
อ๋อเรียนช่างเชื่อมปีสอง ช่างเชื่อมปีสอง เอาแสดงว่าได้มาได้จะเสาร์อาทิตย์ตัวสัน
ช่วงนี้เขาเรียนออนไลน์ไหมครับ
อ๋อ อ๋อเรียนออนไลน์กะวันนี้เรียนเอาคุณครูเอ้ย <laughs> นี่แหละครับมาขับรถดำครับ หาเงินหาเงินปีสองแล้ว
ครับ แล้วก็ไปเลยครับเรา
ไปยัง
ไปฝึกงาน
ไปฝึกงานผู้ใดขับให้บัดนี้
พอมั้ง
อ๋อ
พอค่าดีกันจอครับ
ช่วงนี้ใกล้หน้าฝนแล้วเนาะ พอหน้าฝนมานี่ก็ จอด โอ้ เดี๋ยวครับมันมันก็จอดได้อยู่ครับรถบ่มีงวดครับ โอ้ แหงแหงแต่หันมาทางนี้แหงแต่เหลืองครับวันนี้ หันมาทางนี้ก็เป็นหยังโอ้ยกล่องก็เป็นแนวนี้เนาะบัดนี้ เดี๋ยวดูทางครับดูทาง เกือบถึงที่เทแล้ว ตอนไปจองนี้จักเดือนเขาต่อให้แล้วนี่
สองเดือนกว่า
สองเดือนกว่า สองเดือนกว่าครับประมาณนี้ครับสองสามเดือนประมาณนี้แหละกว่าจะต่อเสร็จแต่ละคันครับกว่าจะรอรถมา โอ้เขาเห็ดไฟเลี้ยวสิ่งให้เริ่มเลยบ่
แม่นเฮ็ดไปเฮ็ดทีหลัง
อ๋อเห็ดที่หลัง หลัง แปด อี ครับ ออกมาได้ประมาณครึ่งเดือนแล้ว ระบบไฟเขาจะไว้ตรงนี้เกือบทุกคันนะ เหลือกเหลี่ยมดีๆโอ้ เหลือกเหลี่ยมดีๆครับ ปื๊ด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  โอ้ อุ้ย สุดถึงที่ครับ ไปอีกบ่
แต่ว่าน้ำมันขึ้นช้าบ่ต้องเร่งมากขึ้นไหมแล้วนี้มันต้องเร่งด้วย
อ๋อ ลองตั้งสายเบิ้ง
ยังเร่ง
อุ้ย เบาๆไอ้นุ่ม <laughs> แต่ก่อนให้เทคผู้ใดครับ
ผมเลยครับ
อ๋อ
งานไม่ติ่งผมก็ไปเลย
หันมาทางอีบนเหลืองเว้ยโอ้ยยังวะ เอายกไปเลยฮึ <laughs> รถมันแรงครับพี่น้อง เออหันมาทางนี้มันบ่เหลืองมันเลี้ยวรถทางนี้เริ่มเหลืองแล้วบัดนี้ โอ้ยยังวะนั่นนั่นนั่น เอานั่นเห็นบ่โอ้ยยังวะ อ่ะโอเคครับก็เดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ